จ้าพี่น้อง ขอไข่สองใบนะจ๊ะ หุงข้าวไว้ก่อนพี่น้อง ผสมข้าวหอมมะลิกับข้าวไรเบอรี่เนาะพี่น้องเนาะ หุงข้าวไว้ก่อนทำกับข้าวนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแอมจะพามาทำปลาราดพริกนะจ๊ะ ปลาที่ได้มาเมื่อนั้นเนาะป้าแอมคั่วไว้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยตัวเล็กตัวใหญ่ก็จะทำราดให้หมดเลยเด้อจ้ะ เอาเกลือใส่เล็กน้อยเนาะ ให้มันรสชาติดีๆจักหน่อยกลมกล่อมกลมกล่อมเวลา แล้วเราก็จะเอาไปทอดนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปทอด เดี๋ยวหมักทาเกลือจักหน่อย ทาเกลือสักเล็กน้อย จักปลายังนี่ปลาตะเพียนเนาะพี่น้อง ปลาตะเพียน เดี๋ยวเราไปทอดกันนะคะ เดี๋ยวป้าแอมสิหั่นหอมเนาะค่ะเนาะ หั่นหอมหัวใหญ่ชุบไข่ทอดไว้กินกับไอ้กินกับปลาราดพริกเนาะพี่น้องเนาะ สักสองหัว พอไหมสองหัว ป้าแอมปรุงไข่ด้วยผงรสดีเลยเด้อพี่น้องเด้อ คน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 ให้เข้ากันแล้วก็ชุบทอดเลยจ้ะ สรุปแล้วป้าแอมกินคนเดียวเนาะ <laughs> ทอดหัวเดียวจ้ะพี่น้อง ทอดหัวเดียว เพราะว่าบ้านนั้นเขากินเบิดแล้วป้าแอมเลยทอดหัวเดียวเนาะป้าแอมกินเบิดหัวเดียวนี่ ป้าแอมมักกรอบๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะชอบกรอบๆเล็กน้อยป้าแอมจะทอดให้มันกรอบๆอืมเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บหอมๆเดี๋ยวป้าแอมก็จะไปทอดปลาโตเนาะพี่น้องเนาะทอดปลาแบบนี้แล้วแล้วก็ได้ ทอดไฟกลางนะจ๊ะพี่น้องทอดไฟกลางป้าแอมที่ทอด ไว้ข้างละสิบนาทีเนาะ จังเบิ่งว่ามันสุกมันกรอบดีหรือยังเนาะป้าแอมชอบกรอบๆถ้าปลาราดพริกก็ต้องเฮ็ดกรอบๆเนาะพี่น้อง ป้าแอมมักกรอบๆเพราะว่ากลางมันก็สิได้กรอบๆนี่ป้าแอมเตรียมน้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะเนาะระหว่างที่รอปลา ระหว่างที่รอปลาก็เตรียมน้ำมะขามเปียกไว้ทำน้ำราดเนาะค่ะเนาะ ไว้ทำน้ำจิ้มราด เตรียมน้ำมะขามเปียกนะคะ พริกสดก็ไม่มีเดี๋ยวป้าแอมจะหาอะไรเนาะ ผัดหอมกระเทียม ให้หอมก่อนนะพี่น้อง ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ป้าแอมชอบน้ำมะขามเปียก ใส่น้ำตาลลงไปนะจ๊ะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ แต่มักหวานเปรี้ยวเนาะจ๊ะเนาะหวานอมเปรี้ยวนิดนึง หวานเปรี้ยว เราไม่มีน้ำตาล ตะโนดน้ำตาลปี๊บเราก็ใส่น้ำตาลทรายเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พริกลงไป ไหนอ่ะ โอ้โห สีสัน ถ้าใส่พริกแล้วก็ต้องใส่น้ำปลานะจ๊ะ ตามนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะจ๊ะ เปรี้ยวหวานเค็มนะจ๊ะ นัวนัวอืมใส่ความนัวลงไปนะคะ แอมพริกสดขาด พริกสดขาดบ้าน ไม่ได้ใส่พริกแห้ง ชิมรสได้ที่แล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ น้ำจิ้มนะคะ แล้วเราก็เอามาราดใส่ปลาเนาะพี่น้องเนาะ ราดราด ราดตอนหอนๆมันจังเข้าเนื้อเข้าหนังพี่น้อง ราดลงไป แซ่บค่ะพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆที่ป้าแอมหุงไว้เนาะ ข้าวเจ้ากับข้าวเบอร์รี่ใส่กันป้าแอมผสมข้าว คงจะสุกแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ป้าแอมในเด้อจ้าพี่น้องเด้อ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดไลค์ให้ป้าแอมด้วยนะคะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ หอมชุบไข่ทอดก็กรอบหวานมากพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บมากจ้า ป้าแอมก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็ กดไลค์ให้ป้าแอมด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณทุกๆคนทุกท่าน สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ